จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย ไม่เป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปริ่ม ทั่วโลกกล่าวขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้ม เราควรกระยิมถึงความดีงาม คนเย็นใจซื่อได้ชื่อว่าไทย ร้อนมาจากไหน ชาติไทย ไม่เคยห่วงห้าม ข้ามเขตข้ามโขงที่น้ำคุณ มาพึ่งใบบุญเมืองสยาม เรายิ้มรับตามที่ท่านต้องการ เรื่องชื่อลือนามสยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัย อย่าทำอะไร ให้ไทยร้าวราน คนไทยใจซื่อ เขาถือแต่โบราณกาล แค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานใครลืมของท่าน นั่นเนรคุณ คนไทยรักชาติและศาสนา เพื่อธงเจ้าฟ้า ผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทย ท่านอยู่ต่อได้อีกนานคุณ สยามใจบุญยังยิ้มเสมอ คนไทยรักชาติและศาสนา เพื่อธงเจ้ ฟ้า ผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทย ท่านอยู่ต่อได้อีกนานคุณ สยามใจบุญ ยังยิ้ม เสมอ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนพี่น้อง สมัชชาประชาชนประเทศไทยพี่น้องแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินและท่านผู้ชมที่ติดตามรายการสู้เพื่อบ้านเมืองทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับรายการสู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันพุธกับผู้ทรงคุณวุฒิด้านยุทธศาสตร์ความมั่นคงและท่านเป็นคอลัมนิสต์นะครับท่านพลอากาศโทวัชระฤทธาคนีครับสวัสดีครับท่าน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
และตอนนี้ท่านก็ได้รับตำแหน่งด้านนิเทศสัมพันธ์
ครับ
ในการเคลื่อนไหวพี่น้องประชาชนในการทำภารกิจสำคัญเวลานี้นะครับ
ครับครับ
แต่นี้ก่อนที่จะเรียนถามความคิดความเห็นของท่านพลอากาศโทวัชระฤทธาคนีนะครับก็มี หลายเรื่องที่เป็นประเด็นที่พี่น้องสนใจอยู่ในเวลานี้ในหน้าข่าวมีการพูดถึงปมปัญหาของประเทศในปี 2556 ที่จะทำให้เกิดประสบปัญหาทำให้ประเทศชาติเดินหน้าต่อไปได้ยากก็จะมี 2-3 เรื่องนะครับเรื่องที่ 1 เป็นเรื่องของคดีปราสาทพระวิหาร เรื่องที่2เป็นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งรัฐบาลยังไม่ยอมหยุดในการที่จะสร้างความขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้โดยอ้างความเป็นประชาธิปไตย และเรื่องที่3เป็นเรื่องเกี่ยวกับนโยบายรัฐที่เป็นประชานิยมและสร้างปัญหาให้กับผู้ประกอบการโดยสุจริตหลังสุดเป็นเรื่องของการขึ้นค่าแรง300 บาทโดยไม่มองบริบทของสังคมและการประกอบการจนมีกิจการหลายกิจการต้องประสบปัญหาปิดกิจการไปซึ่ง 2-3 ประเด็นนี้นะครับเป็นประเด็นที่เราจะต้องประสบในปี 2556 แต่สิ่งที่เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนมองแล้วเป็นเรื่องที่น่ากลัวและเป็นสัญญาณเล็กๆที่มีการประกาศออกมาจากทางสหรัฐอเมริกาเรื่องของความมั่นคงด้านพลังงาน โดยเฉพาะความมั่นคงที่มีการพูดถึงอเมริกาว่าจะมีความมั่นคงด้านพลังงาน ถึง 25 ปีข้างหน้า 20-25 ปีข้างหน้า อเมริกาจะมีความมั่นคงในด้าน การควบคุมการจัดการเกี่ยวกับพลังงานของโลกนะครับซึ่งเรื่องเหล่านี้ก็จะเริ่มต้นถามท่านวัชระแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นจะแจ้งข่าวนะครับขอแจ้งข่าวกับพี่น้องประชาชนเรื่องกรณีศูนย์ประสานงานการปฏิบัติการที่ 4 ของกรมนนะครับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน ก็มีหนังสือมาที่ช่อง 13 สยามไทยแจ้งข่าวสารนะครับเกี่ยวกับเรื่องการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยกันในกรณีประสบภัยพิบัติ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการประสบภัยหนาวนะครับอย่างหนักที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เวลานี้ทางแม่ฮ่องสอนก็จะมีการประสบภัยหนาวผ้าห่มและยาที่มีอยู่ก็ไม่เพียงพอก็เลยแจ้งผ่านช่อง 13 สยามไทย มาที่พี่น้องประชาชนนะครับขอรับการสนับสนุนจากพี่น้องคนไทยที่ห่วงใยกันนะครับ เวลานี้ต้องการผ้าห่มและยาจำนวนมาก พี่น้องประชาชนที่อยากจะช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยพิบัติเกี่ยวกับภัยหนาวที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเวลานี้นะครับก็สามารถ ติดต่อบริจาคได้ที่ช่อง 13 สยามไทยภายในวันที่ 14 มกราคมนะครับก็จะรวบรวมแล้วก็นำไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ติดต่อบริจาคได้ที่ช่อง 13 สยามไทยเวลา วันที่ 14 มกราคม หมายเลขโทรศัพท์ 029602135-36 นะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ภายในวันที่ 14 มกราคมนี้หมายเลขโทรศัพท์ 029602135-36 แล้วก็ขึ้น รายละเอียดติดต่อไว้ที่หน้าจอให้พี่น้องประชาชนได้ทราบแล้วนะครับภัยพิบัตินี้ก็มี2อย่างคือภัยพิบัติที่เกิดจากภัยธรรมชาติ
ครับ
กับภัยพิบัติที่เกิดจากคนสร้างขึ้น
ครับ
หรือแม้เราไม่ได้สร้างขึ้นแต่ก็ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะเรื่องการพูดถึงนโยบายความมั่นคงด้านพลังงานของสหรัฐอเมริกาที่บอกว่ามีความมั่นคงไปถึง 20 ถึง 25 ปีข้างหน้า
ครับ
ประโยคสั้นๆตรงนี้ท่านถอดรหัสยังไงดีครับ
ครับประเด็นแรกเลยก็คือว่าทุกสิ่งอย่างที่มันเกิดขึ้นในโลกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภัยธรรมชาติซึ่งเกิดจาก
ครับ
ภาวะธรรมชาติอย่างแท้จริง
ครับ
นะครับแล้วก็เกิดจากมนุษย์เองนะครับคือจริงๆแล้วทั้งหมดเนี่ยเป็นธรรมชาติหมดเพราะจิตใจมนุษย์ก็เป็นธรรมชาติเช่นเดียวกัน
อันหนึ่งครับครับ
นะครับเป็นอันหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะ ปรากฏการณ์ในเรื่องของพลังงานเนี่ยนะครับสหรัฐเนี่ยเป็นประเทศ ขณะนี้เนี่ยเป็นประเทศที่สองในโลกที่ มี การใช้พลังงาน มากที่สุดนะครับ
เป็นผู้บริโภคหรือผู้ใช้ครับ
เป็นผู้ บริโภคพลังงานเนี่ยมากที่สุดรองจากจีนนะครับเนื่องจากว่าจีนเนี่ยอยู่ใน
ครับ ครับ
ช่วงที่กำลัง พัฒนาประเทศนะครับ แล้วมี ประชากรเนี่ยมากกว่าสหรัฐ3เท่านะครับ ดังนั้นเนี่ยจีนจึงเป็นประเทศหนึ่งที่บริโภคพลังงานมากนะครับ
เป็นอันดับหนึ่งครับ
เป็นอันดับหนึ่งนะครับแต่นี้จีนเองก็มีแหล่งพลังงาน
ครับ ครับ
นะครับ โดยพลังงานขั้นพื้นฐานของมนุษย์เราก็คือถ่านหินนะฮะ
ครับ
ถ่านหินแล้วก็มาพลังงานฟอสซิลนะครับซึ่งได้แต่ปิโตรเลียม
ครับ
นะครับก๊าซครับ แล้วก็พลังงานที่สร้างขึ้นก็คือพลังงานนิวเคลียร์
ครับ
แต่นอกจากนั้นก็อาศัยพลังงานธรรมชาติได้แก่พลังงานน้ำมาจากเขื่อนก็ดี พลังงานลมพลังงานคลื่นอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับ ทีนี้อย่างที่ผมเคยกล่าวไว้แล้วว่า สหรัฐเองก็พยายามที่จะหาพลังงานทดแทน นะครับโดย ใช้ หลักการก็คือว่าพยายามที่จะทำ น้ำมันทดแทนเนี่ยนะครับจาก
ครับ
ผลผลิตทางการเกษตรครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง จากพวกมันสำปะหลัง มันฝรั่งนะครับ แล้วก็ข้าวโพดนะครับ
ครับ
แต่ในส่วนที่เป็น ผลิตภัณฑ์ทางเกษตรนั้นจะมีปัญหากระทบของ ระบบ การ เลี้ยงดู นะครับ วัว ซึ่งเป็นเนื้อสัตว์ ซึ่งคนใช้บริโภคคนสหรัฐใช้บริโภคนะครับ สอง ถ้าสหรัฐพัฒนา สาหร่ายทะเลหรืออะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับซึ่งต้นทุนต่ำ แล้วไม่มีผลกระทบ ในเชิงการแข่งขันเอาไปใช้ในอย่างอื่นนะครับเช่นเดียวกันกับ ข้าวโพดหรือ มันฝรั่งหรือหัวมันต่างๆเนี่ยนะครับ ซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็จะ ลดการผลิตครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นสหรัฐเองก็ทำอะไรไม่ได้มากนอกจากจะใช้สิ่งเหล่านี้นะครับพัฒนาเป็นน้ำมันเข้าไปผสม
ครับ
นะฮะผสม เพื่อให้ มันมี ต้นทุนต่ำลงนะครับแต่ไม่สามารถจะสร้างล้วนนะสร้างล้วนนะทำไม่ได้นะครับ
นั่นหมายความว่าตอนนี้พลังงานทดแทนโดยเทคโนโลยีนี้สามารถสร้างได้แล้วจากพืช
ทำได้ ครับครับจากพืช
แต่ว่ายังมีการถ่วงดุลระหว่าง น้ำมันจริงๆกับทางกลุ่มโอเปกที่กำลัง
ครับ ครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
ถ่วงดุลเป็นเงื่อนไขว่าถ้ามีการผลิตจากสาหร่ายเมื่อไหร่
ครับ
โอเปกก็จะลดกำลังการผลิตครับ
ครับ ครับเพราะว่ามันจะมีราคาต่างกันมากนะฮะเนื่องจากว่า
ครับ
แต่นี้พวก กลุ่มประเทศโอเปกโดยเฉพาะผู้นำอย่างซาอุดิอาระเบียเนี่ยเขาไม่มายหรอกเขาไม่กลัวหรอกเรื่องของการเอา พืชพันธุ์ธัญญาหารนะครับที่
ครับ
มนุษย์และสัตว์บริโภคเนี่ยเอามาทำเป็นทรัพยากร
ครับ
น้ำมันเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย เขาไม่กลัวตรงนี้เขากลัวสิ่งที่พัฒนามาเลยแล้วไม่ต้องใช้อะไรเลยอย่างสาหร่ายทะเลเนี่ยนะครับเอามาผลิตนะครับแล้วออกมาเป็นน้ำมันเลย
ใช้ได้เลย
นะครับใช้ได้เลยอย่างเงี้ยนะครับ
ครับอืมครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้แต่ มันมีประเด็นที่สหรัฐเนี่ยไม่กลัวอยู่2ประการหลักๆนะครับประการแรกนะฮะ
ครับ
แหล่งน้ำมันที่ มีอยู่
ครับ
ของสหรัฐเองนะครับก็ยังพอมีอยู่ซึ่งสหรัฐเซฟไว้
ครับ
ไม่ว่าไง แถวเท็กซัสฮูสตันนะครับก็ยังมีอยู่นะครับ
ครับ รวมถึงฟลอริดาที่มีสำรองครับ
แคริบเบีย ครับ ฟลอริดาก็ยังมีอยู่
ครับ
ในอ่าวเม็กซิโกก็ยังมีอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะต้นทุนสูงในอ่าวเม็กซิโกก็ตาม แต่ที่แน่นอนเนี่ยนะครับและยังไม่ได้ใช้งานเนี่ยก็คือที่阿拉สกา
ครับ
นะครับ阿拉สกายังเป็น แหล่ง พลังงานฟอสซิลโดยเฉพาะปิโตรเลียมที่อยู่ ใต้แผ่นดินใต้น้ำแข็งเนี่ยใน阿拉สกาเนี่ยนะครับมากมายมหาศาล แล้วก็ สหรัฐเองเนี่ยวางท่อ นะลำเลียงน้ำมันเนี่ย 789 ไมล์นะครับเข้ามา เชื่อมต่อกับระบบการขนส่งนะแถว ซีแอตเทิลนะครับ
ครับ
แถวซีแอตเทิลรวมทั้ง มีการบรรทุกใส่เรือบรรทุกน้ำมันซึ่งเคยเกิด ปัญหา เรือน้ำมัน นะครับ ประสบปัญหาน้ำมันแตกนะครับแล้วก็ทำให้
ครับ
เกิดมลภาวะ อย่างรุนแรงใน阿拉สกาจนกระทั่งมีการต่อต้านโดยกลุ่มอนุรักษ์นิยมเนี่ยนะครับ ดังนั้นสหรัฐก็เลยยังไม่ใช้น้ำมันจาก阿拉สกา
ครับ
นะครับก็มีการผ่านทางท่อนะทางท่อนี้มีการตรวจสอบเป็นประจำว่ามันไม่แตกไม่รั่วนะครับมีการเช็คตลอดนะครับ ซึ่งตรงนี้เองก็ ทำให้สหรัฐเนี่ยมองภาพของตัวเองว่าใน10ถึง25ใน20ถึง25 ปีเนี่ยยังจะมีน้ำมันเหลือเฟือนะครับต้องใช้ครับก็ถ้าความมั่นคงของสหรัฐพูดตรงนี้นะ
มีความมั่นคงครับ
safety factor มันสูงถึงขนาดต้องบอกว่าเหลือเฟือ
ครับ
นะครับสอง เนื่องจากว่าเป็นประเทศที่มีเทคโนโลยี และ เป็นประเทศที่มีระบบการค้าเสรี
ครับ
นะครับ เป็น บริษัท โทษเป็น ประเทศที่อยู่ในพื้นฐานของทุนนิยมนะฮะ
ครับ
มีบริษัทต่างๆที่ออกมาแสวงหา น้ำมันเนี่ย นะครับ ทั่วโลกไปซื้อสัมปทานไปสำรวจไปซื้อสัมปทานสำรวจเมื่อสำรวจได้นะครับก็ซื้อสัมปทานบ่อน้ำมันในราคาถูกนะครับในราคาถูกด้วยวิธีการต่างๆนะครับด้วยวิธีการต่างๆเพราะว่า สหรัฐเนี่ย มี ศักยภาพในเชิง เทคโนโลยีในการค้นหาอยู่แล้วถูกไหมครับด้วย
ครับ
ความสามารถทางเทคโนโลยีเนี่ย ตรงนี้เนี่ยประเทศที่เป็นเป้าหมาย นะครับซึ่งสหรัฐเข้าไปสำรวจเนี่ยบริษัทสหรัฐเข้าไปสำรวจเนี่ยจะไม่รู้เพราะฉะนั้นอำนาจต่อรองมันอยู่กับคนที่มีอำนาจถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า พบหรือไม่พบไม่ใช่ประเด็น
ครับ
ประเด็นคือว่าสัมปทานสำรวจก็ถูก แต่สหรัฐเนี่ย รู้อยู่แล้วว่าควรจะมีเท่าไหร่ถูกไหมครับ และเมื่อค้นพบ มันติดอยู่ในสัญญาเบื้องต้นแล้วถ้าพบต้องขาย
ครับ ครับ
สัมปทานในราคาถูกเพราะฉะนั้นสหรัฐเองก็ มั่นใจเพราะว่าที่มันค้นพบทั่วโลกเนี่ยยังไงมันก็ซื้อถูกอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น